ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ iMac ปี 2012 ที่เราทำการบูตผ่านตัว SSD นะครับ เราลง macOS ผ่าน SSD ภายนอกนะครับเชื่อมต่อผ่าน USB ด้านหลังของ iMac นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องให้เพื่อนได้ดูนะครับ ความเร็วนั้นแตกต่างกันนะครับ เวลาปิดเครื่องนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นปัจจุบันก็แน่นอนว่าช้ากว่า แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเราใช้ฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนของตัวเครื่องนะครับ ระยะเวลาในการเปิดเครื่องนั้นมีความแตกต่างนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับตัวนี้เราใช้ฮาร์ดดิสก์ในตัวเครื่องในการบูตนะครับ เพื่อนๆรอดูนะว่าจะนานกว่าตัว SSD ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้บูตผ่านตัวฮาร์ดดิสก์เดิมของ iMac นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ยังไม่ขึ้นโลโก้ Apple เลยนะครับ เพิ่งจะขึ้นโลโก้ Apple นะครับ เพื่อนๆดูตัวบาร์นะครับ จะมีการโหลดหน้าแรกนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ความแตกต่างนะครับ ระหว่างการบูตผ่าน SSD External SSD นะครับ กับตัวฮาร์ดดิสก์เดิมนะครับ ในตัวเครื่องนะครับ แตกต่างกันนานเยอะพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่ใช้ iMac รุ่นเก่านะครับ ไม่จำเป็นต้องแกะเครื่องนะครับ เพื่อจะเพิ่ม ฮาร์ดดิสก์ SSD เข้าไปด้านในนะครับ ต่อผ่านตัวกล่องใส่ฮาร์ดดิสก์ แบบ SSD ก็ได้นะครับ แต่หากใครต้องการเพิ่มแรมก็ต้องทำการแกะเครื่องนะครับ เราไม่ได้เพิ่มแรมนี่ครับ ความแตกต่างนานเยอะพอสมควรเลยนะครับ ระหว่างการบูต ผ่านตัว SSD กับตัวฮาร์ดดิสก์จานหมุนแบบเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ในส่วนของการเปิดแอปต่างๆ ก็เร็วขึ้นชัดเจนเลยนะครับ เวลาเปิดแอปหลายๆแอป Windows หน้าต่างหลายๆ Windows นะครับ ตัวโอเคเลยนะครับ สำหรับตัว SSD ตอบโจทย์นะครับ